สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ ลานีก็จะมาสอนภาษาอังกฤษพร้อมกับแต่งหน้านะคะ ไปด้วยนะเดี๋ยวนี้ลุคแบบหวานๆนะคะ สาวหวานอย่างนี้นะคะ ลานีแต่งยังไงบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าสดของลานีเอง ตอนที่ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ ลานีก็จะมีสิวเนาะ สิวภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่า acne หรือว่า pimples ก็ได้นะคะ แล้วก็ลานีก็จะมี dark circle นะคะ หรือว่าขอบตาดำนั่นเอง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า dark นะคะ แปลว่าดำใช่ไหม circle ก็แบบเป็นวงกลมอะไรเงี้ย มันเป็นวงกลมตรงตาพอดีนะคะ โอเค อ่า ตอนอื่นนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะ ลานีจะมาทำก็คือลานีจะมาทานะคะ เป็นของไคลี่นะ ทาเอ่อเกี่ยวกับมันชื่อว่า face moisturizer นะคะ hydratant ก็คือว่าเป็นทำให้หน้าเราชุ่มชื้นนั่นเองนะ อันนี้ก็จะทาตัวนี้ก่อนนะคะ ลงเป็นตัวแรกนะคะ ก็จะแต้มแบบนี้นะ หรือว่าถ้าใครอยากจะทาแบบว่าครีมอื่นนะคะ ที่ตัวเองอทาอยู่แล้ว หรือว่าทาพวกเซรั่มอะไรก็ลงได้เลยนะคะ moisturizer เนี่ยนะคะ มันแปลว่าทำให้หน้านะคะ ชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ บางครั้งลานี้ก็จะทาพวกเซรั่มนะคะ ใต้แบบใต้ตาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเค อ่าเสร็จแล้วพอทาเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ลานี้ก็จะทาเป็นตัว foundation นะคะ ก็คือตัวนี้ นี่เป็นของ Laura Mercier นะคะ เป็น foundation foundation ภาษาไทยก็คือรองพื้นนั่นเองนะ อ่าอันนี้ก็จะเทบนมือนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆแต้มไป บางคนก็ชอบจะใช้ไอตัวฟองน้ำใช่ไหม แต่ว่าลานีรู้สึกว่าลานีชอบแบบว่าใช้มือมากกว่า รู้สึกว่าแบบมันถนัดมากกว่านะคะ ก็ทาไปนะคะ อันนี้ค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ ถ้าใครแบบอยากได้สไตล์แบบเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะใช้บางกว่านี้ได้นะ แต่ลานีชอบแบบหนาๆ อืม โอเค บางคนก็ชอบทา foundation แบบตรง lips เลยนะ เพราะว่าอะไร ริมฝีปากเนี่ย เวลาทาลิปสติกทับอะค่ะ มันก็จะแบบสีมันจะจ้าจัดมากขึ้นนะคะ บางคนเอ่อริมฝีปากดำนะคะ หรือว่าแบบ dark lips นะ แปลว่าริมฝีปากแบบสีเข้มนะคะ แล้วเวลาทาลิปสติกเนี่ยมันจะไม่ติดไง พอมันไม่ติดปุ๊บเนี่ยมันก็แบบไม่เห็นสีลิปสติกที่แบบว่าจริงๆอะสีของมันจริงๆนะคะ โอเค บางทีนะคะ ถ้าลานีแบบว่าไปงานหรืออะไรนี่ก็จะทาแบบ foundation ที่คอด้วยเนาะ ให้มันแบบว่าสีมันเท่ากันนะ ไม่งั้นมันจะตัดกันนะคะ
โอเค ทา foundation ที่คอนิดนึง แต่วันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะคือให้ทุกคนดูว่าแต่งหน้ายังไงนะอ่า
ที่นี่นะคะ ตรงสิวนะ เนี่ย มันจะยังแบบว่าไม่หมดใช่ไหม รานี้ก็จะทำอะไร รานี้ก็จะลงรองพื้นอีกนะคะ อ่า สมมติตรงนี้เป็นสิวใช่ไหม รานี้ก็จะลงอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะทำอย่างนี้นะคะ ก็คือตบตบตบ ให้มันแบบทั่วๆ เกลี่ยๆหน่อยนะ อ่า มันก็จะไม่เห็นสิวแล้วนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็ตบไป โอเค อ่า ประมาณนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ รานี้จะทา primer นะคะของ Laura Mercier ก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงรองพื้น เพราะว่ามันจะทำให้รองพื้นเนี่ยอยู่ได้นานติดทนนานมากกว่านั่นเองนะคะ แต่วันนี้นะคะ รานี้ไม่ได้ลงเนาะ รานี้ก็เลยจะลง primer นะคะ นิดเดียวนะ ก็คือตรง เอ่อ ลิดนะคะ ก็คือตรงเนี่ยค่ะ ข้างบนตานั่นเองนะคะ โอเค ทานิดหน่อยนะคะ เพื่อว่าเวลาเราทา อายแชโดว์เนี่ยนะ แล้วมันจะติดทนนานมากจริงๆ มันจะไม่ตก บางที อายแชโดว์มันชอบตกแบบเข้าตา แล้วมันรู้สึกแสบตา หรือมันรู้สึกระคายเคืองตานะคะ แต่พอเราทา primer เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกมันเกาะ มันเกาะติดอะแล้วมันแบบไม่ตกลงมาโดนตาเรานะ ก็จะรู้สึกแบบสบายตามากกว่านะคะ โอเค ต่อมานะคะ รายนี้ก็จะใช้นี่นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์นะคะ คอนซีลเลอร์ของ NARS ก็คือช่วยปกปิดขอบตา อ่า เพราะว่าขอบตาดำนะคะ ก็เลยต้องทานะ ก็ทาตรงนี้ อ่า ก็ค่อยๆนะคะ ทาไป อ่า โอเค เสร็จแล้วก็ใช้นิ้ว รายนี้ชอบใช้นิ้วหมดเลยอะ ไม่ค่อยชอบใช้แปรงนะคะ ไม่รู้เป็นไร แต่ว่าบางคนเขาก็อาจจะใช้แบบว่าตัวฟองน้ำ แต่อันนี้รู้สึกว่ามือเขาบอกว่ามันให้ความอบอุ่นใช่ไหม มันจะช่วยให้ติดทนนานอะไรเงี้ย อันนี้ก็ชอบใช้นิ้วมากกว่า ถนัดกว่าค่ะ ก็ทานะคะ เกลี่ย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  อ่า เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะดูแบบ โอเค หน้าใสแล้ว เริ่มหน้าใสแล้วนะ ก็เกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะเข้าที่นะคะ อ่า ตอนนี้เป็นไง หน้าดูแบบ อื้อหือ ขาวใสขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ ไม่เห็นสิวปิดนะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ แบบน้อยแหละ อะไรเงี้ย ถ้าอยากให้มันกลบมากกว่านี้ก็ได้อีกนะคะ คือแปะเข้าไปได้อีก โอเค พอหน้าเนียนแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะทาเป็นแป้ง เป็นตัวแป้งนั่นเองนะ แป้งนะคะ ร้านนี้ก็ใช้ของ Laura Mercier เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรมานะ คือแบบชอบเอง <laughs> ซื้อเองใช้เองนะคะ โอเค <laughs> จริงๆอ่ะ ร้านนี้ดูคุณโมเมพาเพลินอ่ะ แล้วร้านนี้รู้สึกว่าแบบ ฉันจะต้องลองใช้ Laura Mercier ให้ได้เลยนะ ถ้ามันมีอะไรดีนะคะ เอ่อ powder นะคะ ก็แปลว่าแป้งนั่นเองใช่ไหม ภาษาไทย ทีเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นแบบ glow นะคะ glow ก็คือแบบจะทำให้มันแบบสว่างหน้าเราดูแบบ ใช่ไหมแบบ glow glow แบบว่าสว่างสว่างนะคะ ร้านนี้ก็ซื้อมาสองตัวเลยนะ ลองแบบว่าอันที่ไม่ glow นะ แล้วก็อันที่ glow นะคะ แต่รู้สึกว่าชอบอันที่มันแบบว่าไม่ glow มากกว่านะคะ ตัวเนี้ย อันนั้นน่ะใช้ไปหมดแล้วนะคะ ก็ชอบมากนะ แต่ตัวเนี้ยนะ มันก็จะแบบทำให้หน้าเราแบบสว่างเกินไปอ่ะ เดี๋ยวราณีลองใช้ให้ดูนะคะ ราณีชอบใช้กับแปรงนะ เพราะว่ามันรู้สึกแบบเบาดีอ่ะ ชอบแบบแปรงมากกว่า อ่า นี่เห็นไหมคะ ถ้าเปรียบเทียบนะ ลองเปรียบเทียบสองฝั่งนะ ฝั่งที่ทากับฝั่งที่ไม่ได้ทานะคะ มันก็ต่างกัน สมมุติลานีทาให้ดู อ๋อ นี่เห็นไหม ทาแป้งเข้าไป อืม นี่ลองดูนะคะ ฝั่งนี้ที่แบบ glow glow พอมาดูฝั่งนี้ มันแบบมันก็ glow เพราะว่ามันโดนแสงไง แต่ว่าจริงๆแล้วฝั่งนี้มันจะทำไม สว่างสวยมากกว่านะ อืม แต่ลานีลองทาทั้งหมดนะคะ จริงๆอ่ะเขาจะใช้แบบไอ้ที่แบบพับกันใช่ไหม แต่ว่าร้านนี้แบบชอบใช้แปรงนะคะ ก็แล้วแต่คนนะ โอเค อ่า เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะลองแตะๆดูนะคะ ว่าแบบมันโดนเต็มไหม ทุกที่มันก็จะแบบบางที่มันก็ยังเหนียวอยู่นะคะ ร้านนี้ก็จะทาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า ก็ดูแบบว่าใช่ไหม สว่างขึ้นมา อ่า สว่างขึ้นมา ยิ่งโดนแสงนะคะ ยิ่งรู้สึกแบบสว่างจ้านะ ตัดกับคอแล้วนะ ถ้าสมมุติบางคนแบบว่าไม่อยากให้คอมันดูแบบลอยๆนะคะ ก็ทำไม ทาหน่อยก็ได้นะคะ ทาให้คอมันเข้ากับหน้านะคะ โอเค อ่า เสร็จแล้วนะ พอเราทาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปลานี้ก็จะลง brush นะคะ brush ก็คือทำไม ที่ปัดแก้มนั่นเอง โอเค brush brush on นะคะ ก็คือที่ปัดแก้มนะนะคะ ตอนนี้นะคะ ลานี้ก็จะใช้ตัวนี้เลยเป็นของ Sleek นะคะ เอ่อ เมคอัพนะคะ ก็จะเป็นสีนะคะ มีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะ เป็น brush นะคะ สำหรับปัดแก้มนั่นเองนะ อ่า วันนี้เดี๋ยวลานีจะลองใช้ เอ่อ สีส้มดูแล้วกันนะคะ สีส้ม นี่นะคะ สีส้มนะ แล้วก็ทำปากจูทำปากจูนิดนึง อืม ปัดขึ้นไป โอ้ สีแรงมาก อ่า โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็จิ้มอีกรอบนึงนะ ต้องเอาน้อยๆหน่อยเพราะว่าสีมันแรงมากเลยอะ โอเค อันนี้สีเยอะไปนะคะ อืม เกลี่ยๆออกนิดนึง <laughs> นะคะ สีอาจจะแรงนิดนึงนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร หาสีอื่นนะคะ อย่าใช้สีนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ปัดแก้มแล้วนะ ต่อมานะคะ ลานี้ก็จะ ให้ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น highlighter นะคะ เป็นตัวนี้ เป็น highlighter นี่ของอะไร ของ Anastasia นะคะ Anastasia นะ อืม โอเค อันนี้ก็จะใช้นิ้วนะคะ ใช้นิ้ว ชอบใช้นิ้วนะ ก็คือเอานิ้วทานะคะ แล้วไฮไลท์ตรงไหนบ้าง ก็คือไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ตรงจมูกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบ T-zone อะไรเงี้ย ที่เขาบอกว่าเป็นตัว T นะคะ อ่า อย่างนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ลานี้ก็จะทำตรงนี้นิดนึง ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ โอเค เขาบอกว่าเป็นตัว C นะคะ ให้ไฮไลท์เป็นตัว C เสร็จแล้วเวลามองอ่ะ จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช้ตัว Glow นะคะ แป้งอันเนี้ยของ Laura Mercier นะ เวลาเราไฮไลท์นะมันจะเห็นความแตกต่างเลยอะระหว่างแบบว่าตรงไฮไลท์กับตรงแป้งนะคะ แต่ทีเนี้ยพอดีใช้ Glow ไปแล้วไง มันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะคะ โอเค ต่อมานะคะ ราณีจะใช้ตัว bronzer นะคะ นี่ให้มันดูเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะอของ Makeup Store นะคะ Makeup Store นะคะเป็นจะใช้ bronzer นะคะ ก็ใช้แปรงอันไหนที่ตัวเองถนัดก็ได้นะ จริงๆแปรงมันมีแต่ละแปรงไม่เหมือนกันนะคะ แต่ราณีจะใช้แปรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือจะเกี่ยตรงนี้ประมาณนี้นะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วก็แบบตรงนี้นิดนึง แล้วแบบขอบๆนิดนึงนะคะอ่าเกี่ยลงมานิดนึงนะคะ ขอบขอบเหมือนทำให้มันแบบดูแบบมีมิตินะคะ มีมิติแบบว่ามองแล้วมีความลึกมีความนูนอะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็แบบทำกรอบหน้าอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้ชอบ เสร็จแล้วนะคะ แล้วนี้ก็จะเอาใช้นิ้วนะคะ ทาตรงนี้นิดนึง แล้วก็ทำตรงจมูกนะคะ ให้มันดูแบบว่ามีความลึกนะคะ ตรงจมูก แล้วก็จมูกเราเนี่ยก็จะดูโด่งขึ้นด้วยนะ อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่า bronzer นะคะ bronzer ก็คือทำให้แบบหน้าตาเรามีความลึกขึ้นมาด้วยนะคะ โอเค ความลึกเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า depth นะคะ depth หรือว่าลึกนั่นเองนะ อ่า โอเค บางทีอะค่ะ บางทีนะคะ ร้านนี้ก็จะใช้พวกเอ่อ อายแชโดว์เลยนะ เพื่อที่แบบว่ามาทำให้เอ่อมันดูแบบว่าน้ำตาลมากกว่านี้ คืออันนี้มันอาจจะแบบไม่ค่อยน้ำตาลใช่ไหม แต่บางทีร้านนี้ชอบ ร้านนี้ก็จะใช้แบบของ อายแชโดว์เลยนะคะ ตรงนี้ สีน้ำตาลนี้เลยนะ แล้วก็แบบจับเนี่ยนิดนึง แล้วก็มาแบบทำให้มันอย่างเงี้ย แล้วก็เกลี่ยๆนะคะ อ่า เกลี่ยๆให้มันแบบน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้ก็โอเค ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะร้านนี้ก็ใช้ตัวนี้ Eye Shadow นะคะของ Urban Decay นะคะ Urban Decay นะ ที่แบบใช้เขาใช้กัน Naked Naked นั่นแหละ ยี่ห้อนั้นแหละนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวร้านนี้จะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีที่ชอบมากเลยนะ นี่ แต่จริงๆอ่ะเขาก็จะใช้แปรงแปรงกันนะคะ แต่ร้านนี้ชอบใช้นิ้วไง ก็ใช้นิ้วนะคะ ปิดตาแล้วก็ทา ทาเปลือกตาหมดแล้วนะ ทีเนี้ยร้านนี้ก็คือจะใช้แปรงนิดนึงนะคะใช้แปรงแบบเอาสีน้ำตาลนะคะ เอาสีเข้มๆนะ เป็นแบบกรอบนะคะ กรอบ แบบเกลี่ยเกลี่ยนิดนึงแต่ปกติชอบใช้มือนะคะ โอเคแล้วก็ ทาต่อนะคะฝั่งนี้ เกลี่ยเกลี่ยเอาให้มันแบบว่าเห็นกรอบ เห็นกรอบแบบตานิดนึงเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เห็นความลึกอะค่ะเวลาแบบว่าถ่ายวิดีโอหรือถ่ายกล้องอะมันจะมันจะดูแบบว่ายังไงอะเหมือนตาเรามันไม่มีมิตินะคะก็เลยร้านนี้ก็จะชอบนี่แหละเอาสีน้ำตาลมาทำแบบกรอบนิดนึงกรอบหน้ากรอบตาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูดูสวยขึ้นนะคะทีนี้นะคะตรงเนี้ยนะคะตรงเอ่อตรงเอ่อตรงหัวตาเนี่ยนะคะ ร้านนี้ก็จะใช้สีที่มันแบบว่าค่อนข้างแบบว่า shine shine หน่อยนะก็คือจะใช้เป็นสีนี้นะคะสีนี้ สว่างสว่างหน่อยนะแล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะคะปิดตานิดนึงแล้วก็แปะไปอย่างนี้อ่าแล้วก็ดันมันขึ้นนิดนึงอ่าทีเนี้ยมันก็จะดูมีมิติแล้วมันก็จะดูสว่างมากขึ้นนะคะสว่างก็คือ glow หรือว่า shine นั่นเองนะในภาษาอังกฤษนะคะอ่า ทีนี้ก็เหมือนเดิมฝั่งนี้ด้วย แปะเบาๆนะคะคือแบบ gently นะเบาๆแล้วก็ดันขึ้น โอเคเนี่ยมันก็จะดูมีมิติมากกว่าเดิมนะคะโอเค ต่อมานะคะลานี้ก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะบนอายแชโดว์นั่นเองเนาะอายไลเนอร์นะคะวันนี้จะใช้ของ แม็ก นั่นเองนะคะอ่าของ แม็ก นะ อ่าเป็นสีดำนะคะคือสีดำก็คือแปลว่า black black นั่นเองแปลว่าสีดำนะคะเราก็จะปิดตาเลยนะ แล้วก็เขียนไปเลยนะคะ แล้วก็รอให้มันแห้งนิดนึงนะถ้าเราเปิดตาทันทีเลยเดี๋ยวมันจะแบบว่าไปติดข้างบนอายแชโดว์ได้นะคะโอเค ถ้ายังไม่ชอบก็เขียนทับได้เลย ปัดนิดนึงให้มันแห้ง จริงๆนะคะถ้าแบบว่าไปงานอินเดียนะราณีจะแบบว่าติดขนตาด้วยนะให้มันแบบว่าดูโดดเด่นแล้วก็อาจจะเขียนแบบข้างในตานะคะใช้อายไลเนอร์ที่แบบว่าเขียนข้างในเปลือกตานะคะแล้วก็เขียนข้างในเปลือกตาล่างด้วยนะเพื่อความแบบคมเข้มนะคะเพื่อความดูเป็นคนอินเดียนิดนึงเพราะว่าถ้าแบบนี้มันจะเบาไปนะเดี๋ยวจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้นะคะคนอื่นเขามาจัดเต็มนะแบบต่างหูนู่นนี่นั่นชุดเชิ้ตจัดเต็มเราจะมาแบบว่า soft ๆแบบนี้เหมือนคนไทยงานไทยอย่างเงี้ยไม่รอดนะคะไม่รอดจะต้องแรงกว่านี้นะต้องเด่นกว่านี้นะเดี๋ยวเราจะดับไปเลยนะคะทีนี้นะคะก่อนที่ลานีจะปัดมาสคาร่านะคะลานีจำเป็นที่จะต้องดัดขนตาก่อนนะอันนี้คือที่ดัดขนตานะคะของ เซเว่นทีน นะคะดัดขนตานะคะแบบนี้นะคือแบบเอาตาเข้าไปแล้วก็บีบตรงนี้นะคะมันก็จะช่วยดัดเองนะอ่าดัดขนตาภาษาอังกฤษนะคะมันชื่อว่า eyelashes curler นะคะ curl ก็คือการทำให้มันงอนนะ eyelashes ก็คือเป็นขนตานั่นเองนะอ่าทีนี้นะคะลานี้ก็จะมองเข้าไปแล้วก็บีบอ่าบีบให้มันแบบว่า curl นะคะก็คือให้มันงอนนั่นเองนะ พอบีบขนตาดัดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใช้มาสคาร่า เอ้นี่นะคะ เป็นมาสคาร่าของ Stella นะคะ โอเค นี่ อ่ะ เราก็จะมองลงมองนะคะ ถ้าง่ายๆก็คือมองแล้วก็พริบตา กระพริบตาอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เขย่าเขย่าให้มันขึ้นมาหน่อย อ่ะ ก็จะแบบดูดีขึ้นมาแล้วนะคะ ดูดีกว่าไม่ปัดมาสคาร่านะ แล้วก็ปัดข้างล่างด้วยนะคะ ปัดข้างล่างนิดนึงให้มันดูแบบว่า มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง อ่า สวยงาม ดูแบบเหมือน cute doll นะคะ cute doll ก็คือแบบว่าตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะ ถ้าแต่ถ้าติดขนตาจะน่ารักกว่านี้ อ่า บางคนนะคะ ก็จะชอบใส่แบบว่าตาใช่ไหม เขาเรียกว่า contact lens นะคะ contact lens นะ ก็คือเป็น lens นั่นเองที่แบบว่าใส่ให้ตามันดูเบลๆนะ ตอนสมัยก่อนนะลานี่ชอบมากเลย ชอบใส่ช่วงที่เขาฮิตๆกันนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยใส่แล้ว เพราะว่าตามันแห้งนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่า dry eyes นะคะ โอเค แต่ก่อนนะคะ ลานี่ใส่แว่นนะ ลานี่แบบสายตาสั้นนะคะ แต่ตอนเนี้ยนะ ทำไปยิงเลสิกมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยแบบไม่ต้องใส่แว่นแล้วนะ ไม่เป็นน้องแว่นแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเค ต่อมานะคะ ลานี้ก็จะทาลิปมันนะคะ นี่เป็นลิปมันของ Nivea นั่นเอง อ่า อันนี้ก็จะทาลิปมันนะคะของ Nivea นะคะ อ่า โอเค แล้วก็รอนะคะ รอให้ลิปมันมันแบบเข้าไปในริมฝีปาก เพราะลานี่เป็นคนปากแห้งมากๆเลยนะ ดื่มน้ำเท่าไหร่ก็ยังปากแห้งไม่รู้ทำไมนะคะ และนี่นะคะ นี่ก็คือ palette นะคะของลานีนั่นเองนะ ที่แบบว่าทำคิ้วนะคะ โอเค อ่า คิ้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า brows นะคะ หรือว่า eyebrows ก็ได้นะ อันแรกเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า tweezer นะคะ tweezer ก็คืออะไร ก็คือเป็นแหนบนั่นเองนะ แหนบแบบว่าทำไมหนีบคิ้ว คิ้วไหนที่เราไม่ต้องการก็ดึงมันออกไปนะคะ โอเค อ่า แหนบนะคะ ก็ดึงเสร็จแล้วนะ ในแพ็คนี้มันก็จะมีอะไรมาให้อีก มันมี eyebrows wax pencil ด้วยนะ eyebrows wax pencil นะคะ มองไม่ค่อยชัด อ่า โอเค นี่นะคะ มันก็จะเป็นดินสอแบบนี้นะคะ เราก็มาเขียนนะคะ มันเป็น wax นั่นเองนะ คือมาเขียนตานะคะ ให้คิ้วนะ มันจะได้แบบติดกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกลงมาแล้วมันจะไม่สวย โอเค พอมันเกาะตัวกันแล้วเวลาเขียนคิ้วจะง่ายขึ้น โอเค ลานี้ก็จะใช้นะคะ eyebrows pencil eyebrow pencils นะคะ ก็คือ pencil ก็คือเป็นดินสอนะคะ นี่เป็นดินสอแบบนี้นะ ก็คือดินสอเขียนคิ้วนั่นเอง อันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ ขีดลงมาแบบนี้นะ แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็แบบเบาๆหน่อยนะ เพราะว่าบางทีอ่ะแบบทำแรงแรงไปมันก็จะเข้มเกินไปนะคะ โอเค เริ่มแต่หัวคิ้ว พยายามจับปลายๆก็ดีนะคะ ปลายๆมันจะได้แบบไม่เข้มมาก ไม่ได้เรียนแต่งหน้ามาขนาดนั้นนะ ร้านนี้ก็ดูจาก YouTube เอานะคะ ถ้าแบบอาจจะไม่ได้แบบ professional อะไรมากนะ แต่นี่แค่แบบเป็นวิธีการแต่งหน้าของรานีเองนะคะ ทุกวัน มันก็จะค่อยๆค่อนข้างเข้มใช่ไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อด้วยใช้ตัวแปรงนะคะ แปรงหรือว่า brush นะ eyebrow brush นะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ มาจิ้มกับสีนะคะ ชอบสีไหนก็จิ้มสีนั้น ร้านนี้ชอบสีน้ำตาลนะคะ ก็จะจิ้มสีน้ำตาลเนาะ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้ ค่อยๆ อ่า ทีนี้มันก็จะเติมในช่องที่หายไปนะคะ เหมือนเติมช่องว่าง <laughs> เหมือนเติมคำว่างนะคะ มาเติมเต็มนะคะ คิ้วที่หายไป อ่า โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะ เหมือนเป็นตัวปัดคิ้วนะคะ ก็ดันดันมันหน่อยนะคะ ให้มันอยู่ทรงนะคะ หวี เหมือนคล้ายๆหวีขนคิ้วนะคะ โอเค เราก็จะได้คิ้วที่แบบว่าสวยงามนะ โอเค ดูยาวดูตรง แต่ว่าคิ้ววันนี้ดูตลกไปไหม คิ้วมันดูเยอะๆไป <laughs> โอเค แต่ร้านนี้ก็เป็นคนแต่งหน้าเยอะอยู่แล้วอะ <laughs> โอเค ต่อมานะคะ เราจะมาทาริมฝีปากกัน ริมฝีปากเรียกว่า lips นะคะ หรือว่าลิปสติกนะ ลิปสติกก็แปลว่าอะไร lips นะคะ ก็แปลว่าริมฝีปาก stick ก็คืออะไร การอะไรที่มันมา stick คือมันมาติดตรงปากนั่นเองนะคะอ่า วันนี้ใส่ใส่เสื้อสีชมพูนะคะ ก็จะทาสีนะคะของ แม็ก นะคะ อ่า เป็นสีชมพูนั่นเองนะ ก็ทาไปเลยนะคะ ก็จะออกหวานๆเนาะ ดูลุคแบบว่า มีบงมีโบ มีความหวานในตัว อ่า นะคะ นี่ก็เป็น เอ่อ finish look นะคะ อ่า สวยเสร็จแล้วนะคะวันนี้ อ่า แล้วก็ถ้าสมมุติบางทีนะ ราณีแบบว่าไม่อยากให้สีริมฝีปากมันแบบเยอะๆไปนะคะ ราณีก็จะ เอ่อ ใช้ เอ่อ ของอันนี้นะคะ Laura Mercier นะคะ อีกแล้วนะ ไม่ได้โฆษณานะ ก็คือจะทาแบบว่าสีมันจะค่อนข้างแบบเบาลงมาหน่อยนะคะ ก็คือทาทับไปเลยนะ ลานีมีอีกเทคนิคนึงนะคะ ที่ไม่ให้ลิปสติกเนี่ยนะ มันเข้าไปในปากบางทีมันชอบติดฟันใช่ไหมคะ มีวิธีคือทำอะไรรู้ไหมคะ คือเอานิ้วก้อยเรานะคะ อม อืม แล้วก็ดึงมันออกมานะคะ ให้สีลิปสติกอ่ะมันติดตรงนิ้วนะ และเราอ่ะสีลิปสติกมันจะไม่เข้าปากนะคะ แล้วก็จะไม่ติดอยู่ที่ฟันนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้นิ้วก้อยแล้วก็อมมันนะคะ สีลิปสติกก็จะติดนิ้วนะ หรือไม่บางคนก็ใช้แบบกระดาษทิชชู่ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเม้มปากนะ สีมันก็จะได้แบบว่าไม่หกไม่อะไรออกมาเนาะ หรือบางคนก็ชอบแบบใช้ lip liner นะคะ lip liner ก็คือเป็นลิปสติกที่ทาขอบขอบปากอย่างเดียวนะคะ เพื่อที่ว่ามา ปากมันจะได้เห็นเป็นรูปทรงที่ชัดเจนนะคะ แต่ Rani ชอบแบบว่าดูแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะ ไม่ได้อยากให้เน้นปากก็ปล่อยแบบนี้ไป ขนตานะคะเรียกว่า false eyelashes นะคะ ก็คือต้องมีคำว่า false นะ ไม่ใช้คำว่า fake นะคะ โอเค ทีนี้นะคะ กาวนะ กาวติดขนตานะคะ ปลอมเรียกว่าอะไร ก็เรียกว่าเอ่อ glue นั่นเองนะคะ glue ก็ได้นะ เขาก็เข้าใจแล้วนะว่าเป็นแบบว่ากาวนั่นเองนะคะ หรือว่า eyelashes glue glue ก็ได้ โอเค นี่ก็คือ complete look นะคะ แทแดน คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าแต่งหน้าสวยไหมคะ <laughs> ชอบไหมคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดสมมติอยากให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าแต่งหน้าอย่างนี้ยังไงพร้อมกับเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ยังไง Rani ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ชมกันจนจบ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย